ครับผม สวัสดีครับ นี่ แมงมัน ของกิ๋นคนเหนือนะครับเนี่ย อันนี้เปิ้นจ่อมมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ถุงละ 20 บาท อันนี้จะขายเป๋นถ้วยนะครับเนี่ย นี่จะขายเป๋นถ้วย ครับ เอาสองถุง สาม
สามถุงเลยค่ะ
สามถุง 50 กิ๋น เอาสามถุงครับผม ร้านอย่างอี้เหรอ
นี่ถ้วยละ 20
อันนี้ถ้วยละ 20 นี่เหรอครับ
ถ้วยละ 30
อ๋อ แป๋งเพื่อแบ่งน้อย
เจ้า
ครับผม ของเซาะหากิ๋นยากเนาะแม่เนาะ
ยาก
ขุดยาก ครับผม เอาแบบทำสำเร็จดีกว่า
เนี่ยก็ได้กิ๋นแล้ว
ครับ อันนี้อี้กิโลนี่ตกเป๋นปันบ่ครับ
อันนี้ปันป๋าย อันนี้ 2,000 ป๋าย
นี่กิโลเท่าไหร่ครับ
2,500
2,500 นี่เหรอครับ
ขายนะ อันนี้ 1,500
อันนี้ 1,500
ถ้าขายนะ
อันนี้แม่ขุดคนเดียวเลยกะ
ถ้าเปิ้นมา
ผมก็ว่าแม่ขุดคนเดียว
คนเดียวนี่รวยแล้ว
อ๋อ จะเป๋นลมเหียก่อนก้าแม่ ถ้าขุดคนเดียวนี่แหละ
บอกไม่เอาแมคโคร
ใจ๊แมคโคร
เอาไปขุดได้คนโล สักคนกับ 2 โล สักคนเกิ่งโล
ครับ ได้ไป
แล้วเอามาส่งลูก
ครับ
มาส่งแม่
ก็ถือว่าบ่แปงครับ ปี๋นึ่งเพราะได้กิ๋นเตื้อเดียวเนาะ ครับผม ขอบคุณนะครับแม่ ครับ ขอบคุณครับ
อยู่ไหนอะ
ผมอยู่เนี่ยครับ เตียวมาก็ถึงแล้ว อยู่เวฬุวัน
เวฬุวันมา
อ๋อ ครับ
แม่มาขายที่
เอาเลยครับ เต็มที่แม่ ครับเลยครับ นี่มีก้าไข่มันเนาะ
ครับ ซื้อใส่หั้นก็ได้
ครับ อันนี้เปิ้นฮ้อง คนเมืองเปิ้นฮ้องเต้ง
เต้งมัน
เต้งมัน ครับผม คนเมืองเปิ้นฮ้องเต้ง อันนี้จะมีรสชาติกลิ่นหอมเนาะ อันนี้จะหอมเนาะ
อันนี้แงบมัน
อันนี้เปิ้นฮ้องแงบ ครับผม
ไข่เล็กมัน
อ๋อ แม่มาขายตลอดเลยกะ ค่ะ กู้นัดเลย
ถ้ามีนะ
ครับผม
ถ้ามีแมงมันจะมากู้นัด ก่ำลังได้มาได้สองนัด
อ๋อ ครับผม อันนี้บ่ใจ้แมงมันเลี้ยงเนาะครับเนาะ
แมงมันเลี้ยงตี้ไหน
ผมกั๋วแม่งเป๋นแมงมันเลี้ยงนะแม่
เลี้ยง
อันนี้ของคนบ้านเฮากับว่าของกรุงเทพฯ ผมถามแต่
ของบ้านเฮา
ของบ้านเฮาบ่ใจ้ของกรุงเทพฯหรอก บ่ใจ้ของกรุงเทพฯนะครับเนอะ
ของ
เผลอๆ แลงนี้จะโดนถุงแมงมันนะครับเนอะ แม่ก๊าจะเอาฟาดเข้าหัวเนอะ ปากนักอะ แม่ก๊าบอกปากนักเนอะ ครับผม คนเหนือนะครับ อัธยาศัยจะดีนะครับ เป๋นคนขี้เล่น แม่เปิ้นก็เป๋นคนขี้เล่นเน่อ ครับผม อันนี้ผมขอเห็นบ่ได้กะแม่ ไหนๆ แม่ก็จะปิ๊กละ
ขอได้จ้ะ 2,000 นะ
ถุงนี้เต้าใดครับ 2,000 บาท ดูเลย
เอาได้
เดี๋ยวผมจะบอก แทบจะบ่น่าเจื้อนะครับ ของกิ๋นคนเหนือ ของกิ๋นคนเมืองนะครับ ถุงนี้ 2,000 บาทนะครับเนี่ย วางไว้ตี้เก่าก่อนครับผม โอเคครับ FC เมนูแมงมันครับ แลงนี้